สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เพทาย Channel มาครับวันนี้เราอยู่กับทีมงานใบบุญครับ M8540 นะครับ แล้วก็แมสซี่ 4708 นะครับผม วันนี้ มาโดนหางพวงหน่อยครับ โอ้ยไงเป็นไงเลยพี่น้องเอ้ยดินทราย ไถหางพรวนครับ กบน้ำมิเน็ตไว้นะครับผมมันส่งกลิ่นเหม็นนะครับ โอ้โหเหยียบรถไหม สุดจัดอีหลีครับ ประมาณรอบ2,500นะครับมึงฟังจากเสียงเหยียบแล้วนี่ ครับเดี๋ยวเราชมคูโบต้าไปก่อนนะครับแมสซี่ไปเก็บหัวงานอยู่นะครับผม เดี๋ยวไม่แน่เขาอาจจะมาวิ่งด้วยกันนะครับ โอ้โซเฟอร์ไหมเหยียบรถได้ใจเลยครับ M8540 คันเร่งมีเท่าไหร่เหยียบให้สุดว่าซั่น เถ้าแก่สั่งลุยไม่คุยให้เสียเวลา ไปแล้วครับผมไปแล้ว มาครับผมต่อ โอ้เมื่อกี้นี่พอดี ตัดคลิปไปนะครับ ไปลบรถเพิ่นครับ ผมจอดรถขวางทางเขาสวนเขาเฮือนเพิ่นนะครับผม โอ้ เหยียบได้จานเถอะวะ หยังล่ะ <laughs> ตำตัวบอก โหดครับโชเฟอร์ไหม เอา เห็นเพิ่นเหยียบแล้วเฮามาลองน้ำเพิ่นจักหน่อยกันนะครับมันจะเป็นจังได M8540 เฮาคือแรงแท้ เอาจวด เอ้ยเหยียบไปเหยียบเลยอ่ะ เอาลองมึง <laughs> โอ้ เหยียบก็เหยียบแน่เนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ย ก็เล่งมือได้ใส่ให้เบิดเลยครับ โอ้แน่นอนของเราอีหลีครับ สุดจัดอีหลีครับคันนี้ บอกเลย อันทีมงานเพิ่นว่าคันนี้ตัวตึงตัวตึงนะ ตัวตึงทีมงานใบบุญนะท่าน ก็สิแม่นตัวครับมึงเราเหยียบรถเลย อ่ะเมสซี่เขาตามมาแล้ว โอ้บ่ไหวกูตาแล่นเร็วครับ แมสซี่มาแบบเนิบๆแต่ว่าคูโบต้าที่เหยียบเอาเป็นเอาตายเลยครับ ไปอีกแล้ว แมสซี่เหยียบเบาๆแต่ว่าแล่นเร็วกว่าคูโบต้าบ่เด้ครับ เดี๋ยวคันใดสิแล่นไล่ด่ากันทำเบิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างานไถหามพรวนนะครับหางห้า ของทีมงานใบบุญนะครับ วันนี้มาสองคัน อีกคันพี่ใหญ่ไม่มานะครับ ได้ยินข่าวว่า แอร์บ่เย็นมาสั่นครับ ก็เลยไปซ่อมแอร์สักหน่อย อ่ะ สมเมสซี่เขาเนี่ย เห็นว่าเหยียบบ่แห้งกระทายเพิ่นแหน่เพิ่นว่า <laughs> อ่ะ จอดตรงนี้ ฐานแตกใบหนึ่งนะครับผม นี่แหละครับแพะภูเขา ถ้ามันแตกก็เป็นจังซี่ล่ะ เออนิ่มๆนะครับ แต่ว่าหักเร็วคือกันนะครับนี่ โอ้ เรียนเร็วเรียนเร็วเรียนเร็ว คันนี้ก็ได้ เอาครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการไถ หางพรวนของทั้งสองคันกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม ครับผมเป็นจังไดกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ชมแมสซี่กับคูโบต้า ไถหางพรวนไปนะครับ กบน้ำวีเน็ตไว้ว่าสั่น โอ้มีแต่คันแรงๆนะครับผมสองเพลาอีกต่างหาก เป็นแต่ขับง่ายนะครับ ทีนี้วาสนาได้ขี่ป่ะเนาะผมรถสองเพลานี่ <laughs> คือสิได้ขับแต่รถเสียลั่นล่ะคือ ถึงรางวัลที่หนึ่งนี่ละเนาะครับ สิจัดจะขั้นอยู่ เอาครับใกล้สิแล้วแล้วครับผม เหตุพร้อมบานนี่ อ่ะจวดเท่า เหลืออีกบ่หลายนะครับผม เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม ทีมงานใบบุญไทยหางพรวนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ